ไข่ห่านเจียวแหนมเห็ด นะคะ อาหารง่ายๆแต่หากินได้ยากไข่ห่านเจียวแหนมเห็ด ปลาร้าสับ ผักดอง หน่อเหลียง นี่อาหารที่แสนจะง่ายๆแต่หากินไม่ได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ โอเค นี่อันนี้ก็ดองเองนะคะกะหล่ำกับต้นหอมจากสวน ปลาร้าสับ น้ำดื่มของเราก็ น้ำเชอรี่นะคะเชอรี่สดๆจากสวนแช่แข็งไว้แล้วก็มาทำเป็นน้ำเนี่ยผสมน้ำเปล่า ก็ นี่นะคะ ผสมน้ำเปล่าเป็นน้ำเชอรี่แล้วเราก็มาเติมน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์สักฝาหนึ่งลงไป ผสมตามด้วย น้ำผึ้งจากดอกฟันสิงโตที่เราทำนะคะมาผสมกันนี่นะคะเพราะน้ำเชอรี่มันจะออกเปรี้ยวๆมันยังไม่มีรสชาติอะไรเราก็มาผสมน้ำผึ้งดอกฟันสิงโตผสมน้ำส้มสายชูเข้าไปน้ำส้มไม่ใช่น้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์นะคะ นี่แหละเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยจ้า นี่นะคะอาหารเราก็วาง บนโต๊ะแล้วก็มากินกันนะคะเพื่อนๆนี่มีแค่นี้แหละกินง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายแต่ว่าหากินยากแล้วก็เพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆไม่ได้กินโชว์นะมาโชว์การใช้ชีวิตแบบพอเพียงของดีมีประโยชน์ <laughs> ไม่มีของดีๆกินโชว์กับเขานะคะ เนาะ มากินกันนะคะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมากินข้าวกันนะคะ ช่วงนี้ไม่เข้าสวนไม่ได้ <laughs> กินข้าวกัน ลมแรงแรงข้างนอกเพื่อนๆหนาวด้วย ติดลบ1 องศาตอนกลางคืนนะ มาก็อย่างที่ถ่ายให้ดูแล้วนะคะเพื่อนๆปลาร้าสับ ไข่เจียว ไข่ ห่านเจียว ใส่เห็ดนะคะ ใส่แหนมเห็ด อันนี้ก็ ผักดองกะหล่ำปีกับ ต้นหอม ที่เก็บมาจากสวนวันนั้นเนาะ ส่วนอันนี้ก็หน่อเลี้ยง ก็ถ่ายให้ดูแล้วนะคะมากินกันเพื่อนๆ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายต๊ะเด้อ แต่ก็หากินยากนะคะหากินได้ ไม่ได้ง่ายๆเหมือนยายเด้อ ก็ใช้มือดีกว่า น้ำผึ้ง อันนี้เรา แล้วแต่เรานะคะ ทำให้เหนียวกว่านี้ก็ได้ เราจะทำให้เหนียวกว่านี้ก็ได้เหมือนน้ำผึ้งเดะเลยนะคะ ลองไปทำดูเด้อ ยายได้สูตรมาจากฝรั่งนั่นแหละเนี่ย นะคะว่ายายเดี๋ยวบางคนบอกว่ายายเก่งจังรู้จักทำยายได้สูตรมาจากฝรั่ง ฝรั่งให้แต่สูตรยายแต่ตัวเองไม่ทำ <laughs> ไม่ค่อยว่างได้ทำไม่ว่าง อันนี้ว่าจะเอาแกงไตปลามากิน ยังไม่ได้เอามากินเลย กับหน่อเหลียง อันนี้ก็ใส่ <coughs> น้ำแอปเปิ้ลไปเอฟไซเดอร์ไปฝานึง แล้วก็ใส่อันนี้ไปนิดนึง ให้รสชาติมัน กลมกล่อม อยู่บ้านนอก <coughs> อยู่บ้านนอกเอาอะไรมากมายเนาะ ยายอยู่เมืองนอกก็อยู่บ้านนอกเหมือนกันแหละ กินแค่นี้แหละ ช่วงนี้ลำบากเนาะอยู่เมืองนอกเพื่อนๆ ญาติพี่น้องไม่ว่าใครก็แล้วแต่ บางคนพ่อแม่เสียก็กลับไม่ได้เนาะ ช่วงโควิด กลับไปก็ต้องไปกักตัวอีก ลำบากช่วงนี้ลำบากขออย่าให้ ญาติพี่น้องได้เป็นอะไรเนาะขอให้ สุขภาพแข็งแรงกัน วันนี้ยายเพิ่งได้ข่าว จาก <coughs> ยายทวดเนาะเสียเนาะยายทวด เรียกว่าอะไรนะ เป็นน้องของแม่ เป็นน้องของแม่ยายพรนะเป็นน้องของแม่ยายต๊ะ <coughs> คือ แม่ของยายพรน่ะมีพี่น้องทั้งหมด 5-6 คนหรือเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเนาะยายทวด มีพี่น้อง 5 หรือ 6 คน คนอื่นเสียชีวิตหมดแล้วเหลือแกอยู่คนเดียวเนาะ ลมแรง พรุ่งนี้จะหนาวลงกว่านี้อีกพรุ่งนี้ กลางวัน3 องศาเพื่อนๆพรุ่งนี้กลางคืน-1 องศา นะ วันอากาศหนาว วันอากาศหนาวๆใหญ่ จะต้องออกไปข้างนอกพรุ่งนี้ ไปหาหมอพรุ่งนี้ ที่ยายโดน เห็บกัดวันก่อนเนาะ โดนเห็บกัด ไปหาหมอเขาให้ยามากิน20เม็ด แล้วเขาก็บอกว่ากินยาหมดแล้ว เขาจะดูอยากเห็นแผลเนาะ ก็เลย โทรไปนัด เขาก็เลยบอกพรุ่งนี้ นึกว่าจะได้นั่ง <laughs> ไม่ออกไปไหนเด้อข้างบ้านไอ้หน้าหนาวยายนั่งพิงไฟอยู่ในบ้านนี่แหละ ถ้าแดดออกก็เพราะว่าหน่อยเพื่อนๆมันก็แบบ ดูแบบอะไรสวยงามไปอีกอย่างหนึ่งนะหน้าหนาวถ้าแดดออก แต่ว่าถ้ามันมืดมีแต่หมอกอะไรอย่างนี้โอ้ย <laughs> นึกสภาพเอาเด้อเพื่อนๆหนาวหนาวแล้วก็มืดมืดไม่มองไม่มีแดดไม่มีอะไรนะ วันนี้ ลมแรงฝนตกลมแรง แล้วเขาบอกว่า พายุเข้าด้วยนะเพื่อนๆ เมื่อคืนยายก็กินแบบนี้เนาะ เนี่ยผักดองเสียดายมันกินอยู่คนเดียว ตั้งไว้พี่หมื่นเขาแอบกินของโอ้อร่อยอยู่นะ แอบชิมผักดองยาย อิ่ม ทอดไข่เจียวนี่นึกถึง ดอกแคฝรั่ง นึกถึงน้ำพริกกะปิ เนาะ เข้าท่า น้ำพริกกะปิ นึกแล้วก็อยากเลย ไข่เจียว แหนมเห็ด ว้า กินเยอะไปแล้วเพื่อนๆ ป่ะแค่นี้ละ ช่วงนี้ไม่มีอะไรโชว์เด้อเพื่อนๆกินกินอย่างเดียว <laughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไรทำคลิปกินกินไปก่อนเพื่อจะไม่ทำก็กลัว FC หนีหมด <laughs> คิดถึงคิดถึง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ